โดนสตาร์ฟไปเหรอเนี่ย ข้าวสุก ข้าวสุก <laughs> หล่อ ปานพระเอกหนัง ปาดติโท มันหล่อคักแท้ ข้าวสุกครับ โอ้โห พี่คิมซื้อเสื้อมาให้น้อง ได้เสื้อตัวใหม่นะครับ พี่คิมซื้อเสื้อมาให้น้องครับ อื้อหือ หล่อจริงๆ เลยครับ ข้าวสุก เขาทำอะไรให้ก็เอาหมดเลยลูก ไหนยืนโชว์หน่อยสิ เสื้อหล่อๆ ไหนดูสิ หันมาอีกทีสิ โอ้ย เขาทำอะไรให้ก็เอาหมด เอ้า กลัวก็กลัว อยากดมก็อยากดม โอ้โห ทำไมมันทั้งหล่อทั้งเท่ขนาดนี้ นิ่งมากเลยลูก เขาทำอะไรให้ก็ยอมหมดทุกอย่าง โอ้ย ทั้งหล่อทั้งเท่ ข้าวสุกเอ้ย หนูทำไมเก่งขนาดนี้ลูก ฮะ เก่งมากๆ เลยครับ <laughs> เก่งมากๆ เลย ข้าวสุก โอ้ มองรถแว่น โอ้โห พระเอกหนังของเรา โอ้ โอ้ เอาออกทำไม ไม่ต้องออกหรอกแม่ว่า เอาผ้าพัดถือตรงข้างบน เอาพี่คิมอะ โอ้โห หล่อไปหมด เออ เอา ทำไงก็เอา ทำไงก็ทำ ทำเถอะ หล่อมากๆ เลยลูก ข้าวสุก เท่มากเลย ข้าวสวยจะทำอะไร จะเอากระเป๋าพี่คิม เอา ข้าวสวย จะเอากระเป๋าพี่คิม ข้าวสุกเอ้ย ข้าวสุก เท่มากๆ เลยลูก <laughs> นิ่งมากเลยลูก ทำอะไรให้ก็ยอม ยอมหมดทุกอย่าง อ่ะ ยอมไปหมด ไม่ขยับตัวด้วย สุกเอ้ย สุก เสีย เอาทองมาใส่ เสี่ยสุข สมชื่อ ทั้งหล่อทั้งเท่ ได้เสื้อใหม่ สุดหล่อของเรา หล่อที่สุด หล่อมากๆ ใครทำอะไรให้ก็ยอมหมด ยอมทุกอย่าง โอ้ย <laughs> เอ้ย ลูกแม่ ลูกชายแม่ ลูกชายของแม่ ดูเอาเลยครับ ไม่มีคำบรรยายครับ ไม่มีคำจะพูดใดๆครับ นิ่งมากเลยครับ ใครทำอะไรทำไปเลยครับ นิ่งมากๆครับ <laughs> สุข สุดยอดเลยลูก สุขก็ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย <laughs> นิ่งมากเลยลูก สุข สุข <laughs> นิ่งมากเลย เออ อ่ะ โอเค รอละ เอาขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม่ได้โดนสตาร์ฟไว้นะครับ <laughs> หางยังกระดิกอยู่ สุขเอ้ย สุข ข้าวสุกเอ้ย โดนสตาร์ฟไปเหรอเนี่ย ข้าวสุก ข้าวสุก หมดเวลาแล้วลูก หมดเวลาถ่ายแบบแล้วลูก ขยับตัวได้แล้ว ขยับตัวได้แล้วลูก หมดเวลาถ่ายแบบแล้ว หมดคิวแล้วลูก ลุก หมดคิวแล้ว ลุก ลุก ถ่ายแบบหมดแล้วลูก พอแล้วลูก สุขเอ้ย ไม่ต้องนานขนาดนี้ก็ได้ลูก จะเอาค่าแรงเยอะว่างั้น เหรอ ค่าแรง 10 เอา 100 เลยเหรอ ฮะ ไม่ตื่นเหรอ ไม่ลุกเหรอ พอแล้วมั้ง หมดเวลาถ่ายแบบแล้วลูก จะอยู่อีกนานไหม?